ตอบแล้วเจ้าหญิงกัมพูชาเตรียมล่าฝันเป็นไอดอลเกาหลีหลังถูกลือโยงเป็นลิซ่าคนต่อไปตอบแล้วเจ้าหญิงกัมพูชาเตรียมล่าฝันเป็นไอดอลเกาหลีหลังถูกลือโยงเป็นลิซ่าคนต่อไป เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าเจ้าหญิงนโรดมเจนาแห่งกัมพูชาวัย 12 ปีครองใจผู้คนมากมายด้วยพรสวรรค์การพูดได้ถึง 5 ภาษาเสียงร้องอันไพเราะและมีผู้ติดตามบนโลกโซเชียลนับล้านคน หลังตกเป็นข่าวลือว่าเธอกำลังไล่ตามความฝันในการเป็นศิลปินเคป๊อปของเกาหลีใต้ และถูกชาวเน็ตโยงเทียบว่าจะเป็นลิซ่าคนต่อไปล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากคนใกล้ชิดถึงกรณีดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง ตามรายงานเผยว่าเจ้าหญิงนโรดมเจนาแห่งกัมพูชาราชวงศ์ผู้ทรงเสน่ห์วัย 12 ปี ซึ่งเธอเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ 6 ขวบเธอนั้นโดดเด่นในเรื่องรูปลักษณ์ที่สวยงามสามารถพูดได้ถึง 5 ภาษาและมีพรสวรรค์ด้านการแสดง โดยเธอได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในเทศกาลภาพยนตร์กัมพูชา เอเชียครั้งที่ 2 จากภาพยนตร์สยองขวัญกัมพูชาเรื่อง The Night Free Tree